สวัสดีค่ะ ขอเกาะกระแสเดือนวันแม่สักนิดนึงนะคะ แต่วันนี้พามาดูกระแสบนโลกออนไลน์ ซึ่งสมัยนี้เรามักจะเจอ Viral คลิปที่ดีๆ คลิปที่น่าสนใจที่คนเขาแชร์กันไปทั่วเลยค่ะ อย่างกระแสรับวันแม่ก็มีคลิปออกมามากมาย หนึ่งในคลิปยอดนิยมที่ขึ้นอันดับหนึ่งใน YouTube เพียงแค่ข้ามคืน และก็มียอดแชร์มากที่สุด นั่นก็คือคลิปพนักงานร้านอาหารก็มีแม่ ฝีมือการกำกับของผู้กำกับโฆษณามือทองอย่างพี่ต่อธนนชัย เราไปฟังเคล็ดลับในการทำคลิปวิดีโอ Viral ให้โดนใจกันค่ะ
สิ่งที่พี่เริ่มต้นในการทำหนังเรื่องนี้ พี่พยายามหลีกเลี่ยงเครื่องไม้เครื่องมือในการเล่าเรื่องที่ซับซ้อน พี่อยากให้คนดูภาพยนตร์เรื่องนี้ดูด้วยความคิดจริง ๆ ดูด้วยความรู้สึกจริง ๆ
คลิปนี้ที่คนต้องแชร์ก็คือบรรยากาศความรักระหว่างแม่กับลูกที่ทุกคนสัมผัสได้ ซึ่งเป็นความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ ในคลิปก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีบทพูดซึ้งๆ มีเพียงแค่กระดาษบวกกับคำถามที่กินใจ จนทำให้ต้องกลับมาถามตัวเอง และแต่ละคำถามก็สะกดให้คนดูดูคลิปจนจบค่ะ ภาพที่เห็นเป็นของจริงนะคะ ไม่มีการปรุงแต่ง พนักงานก็เป็นพนักงานจริง แม่ของพนักงานจริงๆ แถมคนเสิร์ฟก็คือผู้บริหารจริงๆค่ะ ด้วยแนวคิดในการสร้างมื้อที่ดีที่สุดขยายไปสู่การกระตุกให้เรื่องนั้นเกิดเรื่องดีๆยิ่งขึ้นในสังคมวงกว้างค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น C3 ค่ะ ภาครัฐเข้มมอบ สาม กรมตรวจสอบและจัดเก็บภาษีซื้อขายออนไลน์ เอ็ดด้าเผยผู้ใหญ่ใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นเสี่ยงโดนขโมยข้อมูลเพราะไม่ระวังเรื่องการเผยข้อมูลส่วนตัว Facebook เพิ่มช่องทางให้ผู้ใช้บริจาคเงินช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพม่า โรนัลโดนักฟุตบอลชื่อดังจับผู้ผลิตหูฟัง ออกแบบหูฟังรุ่นพิเศษกันเหงื่อขณะออกกำลังกาย เอาละค่ะ เห็นคลิปดีๆนะคะ ก็ร่วมกันแชร์ แต่ว่าถ้าเห็นคลิปอันไหนที่ไม่ดีเนี่ย ก็ร่วมกันช่วยต่อต้านเนอะจะได้มีวัฒนธรรมโลกออนไลน์ที่ดีกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง คือเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์ Weekly C ทรี สอง คือช่วง ไอ ที Today ในรายการบ้านพระรามสี่จันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงถึงสิบโมงค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง อันนี้อยู่ทางช่อง สาม วันเสาร์เที่ยงคืน แล้วก็มีรายการใหม่อย่างเช่น ไอ ที วันใหม่ในช่วงข่าวเช้าวันใหม่นะคะ ทางช่อง สาม ทุกวันศุกร์ค่ะ